สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีคุณโก้ด้วยนะครับคือผมว่า ใน <laughs> คือใน YouTube อะมันไม่มีปัญหาคุณโก้ แต่ผมว่าไม่รอดแน่เลยว่ะ เพราะว่าคือ อย่างที่ผมบอกอะ ปกติดันเบรกอะ ผมจะดันในเฟซไง เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วอะ ถ้าคนเขาตามหาเบรกกันหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตามหาบน Facebook ไง แล้วประเด็นวันนี้ Facebook ไม่รอดแล้วผมจะทำไงวะเนี่ย <laughs> อ้าย ปวดหัวเลย อ่ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ เผื่อหลงเข้ามานะ ใครหลงเข้ามาทักทายกันได้นะครับ เอาอย่างไรดี เฮ้ย Facebook นะ Facebook คือไอ้ YouTube เนี่ย คนดูขึ้น1เนี่ย อันนี้ไม่ใช่แบบ เอ้ย มีปัญหาเลยนะ อันเนี้ย เพราะว่ามันปกติอะ YouTube อะ มันไม่เหมือนเฟซไง ประเด็นคือไม่ใช่อะไรนะ สปอตมันยังเหลือเยอะไง ผมก็เลยอยากมาดันเบรกอะไรอย่างเงี้ย อย่างงี้ผมจะทำอย่างไรดี ไอ้ต้องทำโพสต์แปะในเฟซครับ แปะลิงก์ YouTube ไว้ครับ คือผมมาทำอย่างนั้นประจำแหละ สมมุติเวลาไลฟ์ YouTube อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า คือเวลาเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว เวลาดันเบรกอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่แล้วอะ เวลาคนลงเบรกเขาก็ลงในเฟซอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ เวลาไลฟ์ในเฟซอะ มันก็สามารถแชร์แล้วก็เข้ามาดูได้เลยไง แต่พอเป็น YouTube เนี่ย มันก็ต้องแบบว่าเข้าลิงก์ YouTube แล้วถึงมาดูได้อะไรอย่างเงี้ย ผมเลยเวลาดันเบรกผมเลยดันแค่ในเฟซไง อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองลงโพสต์ดูเผื่อจะมีคนมาเห็นอะไรอย่างงี้ สักครู่สักครู่นะครับ คือถ้าเกิดเป็นไลฟ์เบรกเลยอะใน YouTube เนี่ยไม่มีปัญหาครับไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าพอเป็นไลฟ์ดันเบรกอะไรอย่างเงี้ยผมจะไอ้นี่ในเฟซมากกว่า ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับสวัสดีอีกท่านหนึ่งด้วยนะ ไม่ทราบว่าเป็นใครแต่สวัสดีด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยผมลงโพสต์ในเฟซแล้ว ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง สวัสดีครับอีกท่านใช่ครับเพราะผมรู้ว่าอีกท่านหนึ่งคือคุณโก้อยู่แล้ว <laughs> นี่ผมเครียดเลยนะเนี่ยเอาจริงๆคือ ที่ผมบอกอะคือถ้ามันเป็นแค่วันนี้ไม่มีปัญหาครับผมกลัวมันเป็นแบบนานไง ผมกลัวมันเป็นนานไง ก็คือถ้ามันเป็นนานอะผมทำไงอะ ถ้ามันเป็นนานผมจะทำไงวะเนี่ย ยกเว้นแบบลงเบรกปุ๊บแล้วเต็มเลยอะไรเงี้ย <laughs> อันนั้นไม่เป็นไร หรือแบบลงปุ๊บแล้วมันใกล้เต็มอะไรอย่างเงี้ย มันจะช้าไงไม่ใช่หรอก คือดันเบรกอะดันในโพสอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่ว่ามันจะช้าไง เครียดเลย ผมจะแก้ยังไงดีวะเนี่ย ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ เรียนเชิญคนเหงาทุกคนเลย หรือว่าวันนี้คนไม่ค่อยมาครับก็อาจจะด้วยส่วนหนึ่งไหม วันศุกร์อ่ะใช่ไหมที่เราคุยกันบ่อยๆอ่ะวันศุกร์แต่ว่า ไม่รู้สิมันแปลกๆอ่ะมันดูแปลกไปเลยอ่ะ แต่ก็อาจจะเกี่ยวด้วยแหละเดี๋ยวต้องลองดูพรุ่งนี้ เดี๋ยวต้องลองดูพรุ่งนี้ คือถ้าพรุ่งนี้ปกติก็โอเคพรุ่งนี้ปกติก็โอเคแต่ถ้ามันยังแบบวันนี้อยู่อ่ะผมเครียดเลยนะจริงๆ ถ้ามันยังเป็นแบบวันนี้ผมเครียดเลยนะ คนดูบอลอยู่เปล่าครับ สวัสดีครับคุณอัครพล ก็อาจจะใช่ครับ ลิเวอร์พูลเพิ่งจบไงใช่ไหม แต่ว่ามันเป็นตั้งแต่บ่ายแล้วครับ รอบบ่ายผมขึ้นไลฟ์ใน Facebook มา2รอบ แล้วก็ คนนิ่งเลย ยอดคนดูมันจะเป็นแค่1คน บางทีก็0เลย แบบ คือปกติเวลาผมขึ้นไลฟ์ในเฟซอะครับ มันจะแบบว่า ยอดคนดูมันจะวิ่งขึ้นบ้าง วิ่งลงบ้าง แบบสลับกันไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอ วันเนี้ย เนี่ย วันเนี้ย เมื่อบ่ายผมขึ้นไป2รอบ คนดูมันนิ่งเลย แบบนิ่งเลย เหมือนไม่มีใครเห็นนะครับ ผมก็เลยแบบแปลกใจ วันศุกร์วันเสาร์อีกแล้ว ใช่ครับ หรือคนหนีเที่ยวกัน เนาะ วันหยุดยาวใช่ไหม เดี๋ยวต้องลองดูพรุ่งนี้แหละ เพราะพรุ่งนี้วันเสาร์ไง เพราะพรุ่งนี้วันเสาร์ไง เพราะว่าหลายคนก็ไม่ได้หยุดวันนี้เนาะ เดี๋ยวต้องลองดูพรุ่งนี้ ภาวนาว่า ขอให้มันไม่เป็นแบบวันนี้ ภาวนาว่าขอให้มันไม่เป็นแบบวันนี้ เพราะถ้ามันเป็นเนี่ย ผมเครียดเลย ไม่รู้จะแก้ยังไงดีในเฟซเนี่ย มันชอบ คือเฟซหลังๆเนี่ยมันปรับอัลกอริทึมบ่อยครับ ผมก็ตามไม่ทันเลยเนี่ย เคยโดนปิดกั้นไปรอบหนึ่งแล้วผมเนี่ยแบบว่า ไม่ใช่ไลฟ์นะ แต่เป็นโพสต์อย่างเงี้ย ผมแชร์ลงกลุ่มอื่นไม่ได้ มันบอกว่าผมทำผิดกฎมาตรฐานชุมชนอะไรของมันเนี่ยแหละ คือเหมือนว่าผมลงเกี่ยวกับคำว่าขายหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยเยอะเกินไป ผมก็เลยอ่ะลองปรับดูมาช่วงหลังก็โอเคแล้ว ไม่ได้เป็นแล้ว แล้วก็เพิ่งมาวันนี้แหละ ไม่รู้ว่าเป็นไหมนะ หรือว่าคนมันน้อยไม่รู้ ขอให้พรุ่งนี้ปกติแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ส่วนหนึ่งอาจจะคนเงียบด้วยอะ เพราะว่า ลิเวอร์พูลก็เพิ่งจบเลยเมื่อกี้ สงสัยไปเปิดผลไม้หมด นั่นสิครับ ใช่ไหม ช่วงนี้เขาฮิตกัน <laughs> ช่วงนี้เขาฮิตกัน Forbidden Fruit ใช่ใช่ใช่ อย่าเพิ่งลืมของดีว่ามีในบอลด้วยนะ ผมได้เซมาบิทครับ 50 มิวเซียมมาครับ เอ้ย เป็นไงครับ สวยไหม เป็นโกเฟมป่ะครับ หรือว่าไม่ใช่ อ๋อ ไม่น่าใช่โกเฟม 450 ใช่ ราคาดีเลยนะ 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 เห็นคุณโก้ได้ RC แล้วใช่ไหม เป็นใบ RC ด้วยใช่ไหม ธรรมดาครับ อ๋อ ใบ RC ก็ได้เลยใช่ไหมครับ เห็นแวบๆอยู่ โกเฟมไม่ค่อยไปหาโกเฟมสวยดีนะ เนี่ยเดี๋ยว museum เข้าแล้วครับเนี่ยประมาณต้นสัปดาห์เดี๋ยวเจอกัน หลังจากเบรกนี้แหละหลังจากเบรกนี้แหละ คือลงเป็น random มาแต่ว่าเต็มไม่เต็มไม่รู้นะดันสุดตัวเอาเป็นเบรกหลักนั่นแหละ อยากทำ random ไง เพราะว่าไม่อยากทำ Pick Your Team อ่ะราคามันจะแรงไง ทับโครมกับ museum อย่างเงี้ยคือจะให้ทำ museum กล่องเดียว Pick Your Team มันก็ คือมันมีการแค่7ใบไงผมเลยไม่เป็นไรจับคู่ทับโครมเลยแล้วกัน สวยเลยอาเซียนกันใช่ใช่รุ่นนั้นน่ะสวยสวย รุ่นนั้นมันจะมีแดนเจมด้วยผมจำได้สวยดี เป็น RC แดนเจม วันนั้นผมไปแพ้เซนนัชชาใน eBay มาครับคนชนะปิดไป 1,100 เองเสียดาย ผมก็เซ็งนะ คือผมเวลาประมูลนะผมไม่ค่อยได้ฝากใครประมูลเท่าไหร่หรอกเพราะผมแบบ เรียกว่าอะไรดีอะ คือผมอยาก จะว่าไงดีวะ คือ อยากลองกะงบตัวเองไงแบบ ขี้เกียจไปบอกงบให้คนกดอะไรเงี้ยมันยากคือถ้าเกิดเราไอ้นี่เองเลยมันง่ายกว่าไง แต่ส่วนใหญ่ผมก็แพ้แหละมีชนะแค่ ผมชนะไปแค่ 3-4 รอบเองมั้งที่เหลือแพ้หมดเลย <laughs> บางใบราคาดีๆผมก็เซ็งนะแบบเราตั้งใจราคาสูงกว่าเขาแล้วแหละแต่ว่ามันกดไม่ทัน เซ็งเหมือนกันเวลาโดนแบบปาดอะไรเงี้ย ต้องไวอ่ะเน็ตต้องไวด้วยนะ eBay เนี่ย แต่ต้องกะราคาให้มันพอดีด้วยนะในแบบจังหวะกดจังหวะสุดท้ายอ่ะ ใช่ครับมันชอบปล่อยให้ดีใจตอน 2-3 นาทีสุดท้าย <laughs> นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละคือเราต้องกะงบเผื่อไว้เลยอ่ะเท่าที่ผมไอใบที่แบบผมกดชนะมาคือเราต้องเผื่อไว้เลยแบบว่า ถ้าขึ้นทีละนิดอ่ะเดี๋ยวเราจะโดนแซงผมเลยแบบกะเผื่อไว้อีกขั้นหนึ่งเลยอะไรเงี้ยให้แบบต่อให้มันสู้มาแล้วเราก็ชนะอยู่ดีอะไรเงี้ยต้องเผื่อไว้เลยอ่ะ แม่งชอบใส่ตอน10วิสุดท้ายใช่ครับเหมือนกันผมก็รอผมรอ5วิแล้วด้วยซ้ำ เพราะว่ามันชอบรีเรื่อยๆตอนนั้นแหละแล้วเราก็คือมันจะมีความโลภด้วยอะ <laughs> ตกใจบางทีราคาแม่งมาแบบเฮ้ยอะไรวะ ต้องเผื่อๆไว้ ใช่ครับมันจะสู้เยอะเลยกะไม่ถูกว่าจะสู้แค่ไหนเออนั่นแหละๆผมก็เอาเท่าที่ไหวอะใบที่ผมชนะอะ เพราะถ้าแบบเกินงบอะไรเงี้ยมันจะแบบ <tsk> เออบางทีมันเกินเยอะเกินไปก็ นะ แล้วบางใบราคาดีแต่ไม่ส่งนอกประเทศเออแต่ว่าใบพวกนั้นผมไม่ยุ่งเลยมันยุ่งยากอะผมเลยไปเอาใบที่มันส่งดีกว่า คือใบพวกนั้นน่ะราคาดีๆมันเยอะครับแต่ว่า มันยุ่งยากอะผมเลยไม่เอาอะเอาใบที่มันแบบเออตั้งส่งต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ย ส่งแต่ประเทศตัวเองใช่ๆๆๆราคามันจะมีหลายใบที่แบบราคาดีๆอะไรอย่างเงี้ยไอ้พวกแบบ ส่งแค่ภายในประเทศตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเออเราเจอมันก็อยากได้ไงแต่แบบ ถ้ามันขึ้นว่า not specific อะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่เอาแล้วมันยุ่งยากอะ คือมันก็บางทีมันเราส่งนอกด้วยค่าส่งแพงกว่าการ์ดอีกครับใช่ครับใช่ๆบางทีแพงกว่าการ์ดอีก คือผมจะเลือกเอาของผมนะเท่าที่ผมเอานะ ผมจะเอาใบที่มันราคาค่าส่ง ไม่เกินสัก700-800นี่คือแพงแล้วสำหรับผมอะถ้า500เนี่ยผมยังโอเค ถ้า500เนี่ยผมยังโอเค500-600อะไรอย่างเงี้ยยังโอเคอยู่ แต่แบบบางใบอะไรเงี้ยถ้ามันหายากหรือแบบเป็นใบมูลค่าสูงๆเงี้ยถ้า1,000ผมก็โอเคนะ ถ้าเป็นใบแบบแพงๆแล้วแบบค่าส่งประมาณ1,000อะไรอย่างเงี้ย ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับสวัสดีทั้ง4คนด้วยนะครับวันนี้มา fill break ทาง YouTube นะครับ สนใจ spot ไหนสอบถามได้นะครับ EPL Mixer 3 กล่อง นะครับ สู้ๆนะครับสวัสดีครับน้องฟ้าขอบคุณมากครับ นั่นแหละถ้าเกิดเป็นแบบใบแพงๆอย่างเงี้ยถ้าเกิดค่าส่งประมาณพันพันนิดๆอะไรเงี้ยยังโอเคนะ ยังโอเคอยู่เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเป็นใบแบบหลักแบบเออไม่แพงมากอะไรอย่างเงี้ยผมจะเอาค่าส่งสักประมาณ500-600เนี่ยเออโอเค ผมเจอนัสซา orange ออกจากกล่องเมกากับ H2 มั้งครับ2,300เองเอ้ยไม่แพงนะ ไม่แพงนะ ตอนนี้ก็ไม่พอ เอ้ยถ้าทีมสีแดงก็ต้องจัด Red Ice แล้วคุณโก้ Red Ice Red on Red ไง สวยดี Red on Red Orange ไง Orange ออกกล่องเมคือปีนี้มันจะมีกล่อง Orange กล่อง Orange กล่อง Pink Pink เพิ่งมาแล้วก็มี Red Ice นี่แหละ เออ ที่แบบไม่ run อะไรอย่างเงี้ยผมออกอย่างไรใช่ใช่ใช่คือ เท่าที่ผม เดี๋ยวนะ ไอ้พวกกล่องอย่างเงี้ย พวก H2 หรือ Mega อะไรอย่างเงี้ย ถ้าที่ผมจำไม่ผิดนะ มันจะเคสหนึ่งมันจะมีแค่2กล่องอะที่มีลายเซ็นอะถ้าจำไม่ผิดนะ H2 เนี่ยแน่นอน เคสหนึ่งมีแค่2กล่องที่มีลายเซ็น แต่ว่าถ้าเป็นเดี๋ยวผมดูไอ้พวก Mega ก่อน ไอ้พวก Red Ice พวกอะไรพวกนี้ผมดูก่อน พวกเมกา พวกเมกาไม่บอกแฮะ ไม่บอกแต่น่าจะประมาณนั้นแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ rate น่าจะ rate เดียวกับ rate น่าจะ rate เดียวกับ H2 นั่นแหละ แล้วเป็นนาซาด้วย เออ สวยไง เป็นกล่องพวกนี้มันสวยดี อย่างแบบ Red Ice อย่างเงี้ยก็เป็นลายเซ็น Red Ice แต่นั้นเก็บงบไปแจกเสื้อกับ Break Addict <laughs> เออ ผมก็ยังไม่ได้ซื้อเสื้ออาร์เซนอลเลยนะ ผมยังไม่ได้ซื้อเสื้ออาร์เซนอลเลย ยังไม่ได้ซื้อเสื้ออาร์เซนอลเลย ว่าจะ ซื้ออยู่เหมือนกันแหละเดือนหน้า แต่ว่าหรือมันเป็นเฉพาะเพจผมไหมอะ เห็นบางเพจเขาไลฟ์ก็มีคนดูอยู่นะ นักซาเสื้อแมนยูขายแพงกว่าเสื้ออาแจกอีก ใช่ครับ ใช่ แต่คือนักซายไงก็ต้องแมนยูแหละใช่ไหม ถ้าแบบจะให้นึกถึงอะ เออ หรือเป็น อ๋อ เออ ๆ ๆ ๆ หลายเพจก็เหมือนจะเป็นนะเนี่ยผมดูเพจ @A อยู่อะ ID Soccer Card เนี่ยเหมือนว่าเขาก็บ่นๆเรื่องแชตเฟซเหมือนกัน อืม เอออะไรของมันวะเนี่ย แต่เฟซอยากให้เสียตังค์เออ ปวดหัวกับระบบมันมากเลยแล้วคือเนี่ยเอาจริงๆนะ เนี่ย ยูทูบยังไงก็ดันไม่รอดครับเบรกอะยังไงมันก็ต้องดันในเฟซอะแล้วแบบเฟซเป็นอย่างเงี้ย วันนี้ผมว่าผมคงไม่ได้ดันเบรกอะคงต้องมาดันพรุ่งเนี้ย แล้ว พรุ่งเนี้ย ขอละขอให้มันเป็นแบบเดิมแล้วกันขอให้มันกลับมาเป็นแบบเดิม คือถ้าเป็นแบบวันนี้ผมไม่รู้จะทำไงแล้วนะเนี่ยเหลือตั้ง27สปอต อืม เฮ้ยปวดหัวเลย กลับไหมครับคือกลับมันก็เป็นเหมือนเดิมอะคุณโก้ กลับมันก็เป็นเหมือนเดิมอะเชื่อผมไหม กลับก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมอะ ผมว่าวันนี้คงไม่ได้ดันนะ <laughs> วันนี้คงไม่ได้ดันน่ะ เพราะว่าคือมันไม่ได้เป็นแค่รอบเย็นไง แต่ในยูทูบผมชอบนะใช้คลื่นเร็วอะไรง่ายกว่าใช่ๆๆคือหลังๆเนี่ยที่ผมไม่ได้กลับไปไลฟ์ยูทูบอะเพราะว่าแบบ เออบางทีมันทำเบรกไหลหรือแบบมันต้องดันเบรกอะไรอย่างงี้ผมก็เลยอะ ขึ้นในเฟซมันง่ายกว่าไงนึกออกไหมเพราะแบบว่าอย่างที่ผมบอกอะเวลาคนหาเบรกกันอะไรเงี้ยเขาก็ต้องหาในเฟซอะตามกลุ่มบ้างตามนู่นนี่นั่นบ้าง ในเฟซมันเลยง่ายกว่า แต่ถ้าเกิดไลฟ์เบรกเลยผมก็ชอบยูทูบมากกว่าอยู่ดีอะ ผมก็ชมยูทูบมาตลอดแต่แบบว่าคือถ้ายูทูบมันแบบว่าเป็นที่ที่แบบคนเขาหาเบรกกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผมคงไม่กลับไปเฟซเลยจริงๆไลฟ์อะ แต่ต้องลองดันในยูทูบมั่งแล้วแบบของพี่อาร์มคือของพี่อาร์มคนเขาเยอะไงครับของผมมันคนไม่ได้เยอะอย่างนั้นน่ะ ของพี่อาร์มคือคนเขาเยอะคือคนลงเยอะใช่ไหมแล้วก็คนตามเยอะด้วย ก็เลยดันได้ของผมมันยังคนน้อยอยู่อะ อืม คนยังน้อยอยู่มันเลยลำบากไง ผมเลยต้องดันในเฟซเป็นหลักแหละเพราะคนมันเห็นง่ายกว่า คือไม่ใช่ว่า Facebook ดีกว่านะคือ Facebook ระบบมันแย่กว่าแหละแต่ว่า ถ้าเอาเรื่องการมองเห็นเวลาคนเขาต้องการหาเบรกแบบเฮ้ยดึกๆมาเข้าเฟซหาเบรกตามเพจตาม กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยใน Facebook มันง่ายกว่าครับ คือถ้าดันได้ใน YouTube เนี่ยผมไม่กลับ Facebook แน่นอนน่ะ งั้นต้องมาดูนะพรุ่งนี้เป็นไงใช่นั่นแหละผมกลัวไงกลัวมันจะเป็นแบบวันเนี้ย ขอให้เป็นแค่วันนี้แล้วกัน ขอเป็นแค่วันนี้แล้วกันเพราะว่ามันไอ้นี่หลายเรื่องเลยครับมันแบบ วันนี้มัน งงๆหลายเรื่องเลยอะคือแบบ อย่างแรกเลยแชทไม่เห็นใช่ไหมคนไม่ขึ้นแชทไม่เห็นแล้วก็ตรงลิงก์อะ ตรงลิงก์มันจะปกติแล้วไอ้ลิงก์ที่ผมใส่ปักหมุดไว้ไลน์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันจะขึ้นเป็นไอคอนแบบของ YouTube หรือของไลน์กลุ่มอะไรอย่างเงี้ยวันนี้มันขึ้นเป็นแบบเหมือนรูปไม่ขึ้นน่ะนึกออกไหม ผมก็งงตั้งแต่วันนั้นแล้วเอ้ยผมงงตั้งแต่เมื่อบ่ายแล้ว เดี๋ยวต้องลองดูพรุ่งนี้ ไม่งั้นผมก็ จนปัญญาเลยเนี่ย คือไม่ใช่เลยนะคือถ้ามันแบบอย่างนี้ไม่ได้ผมก็ต้องดันเบรกหลายวันเลย แบบดันด้วยโพสอะไรอย่างเงี้ย สวัสดีทั้ง3คนด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะ หรือเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันก็ได้นะ ภาวนาให้พรุ่งนี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาขึ้นตอนบ่ายด้วยแหละมาขึ้นตอนบ่ายด้วยคุณโก้ว่างไหมตอนบ่ายๆมาคุยกัน ต้องขยันดันจากโพสนะครับช่วงนี้นั่นดิ คือไอ้ขยันดันจากโพสเนี่ยผมก็ทำประจำเลยแต่ว่ามันก็ออกบ้างไม่ออกบ้างอย่างงี้ไงคือส่วนใหญ่แล้วอ่ะถ้าเกิดสมมติเบรกมันเยอะๆอย่างเงี้ยผมก็ เวลาดันในไลฟ์มันจะออกเยอะกว่าไง ต้องดูครับพรุ่งนี้ว่าว่างไหมช่วงบ่ายไม่เป็นไรเดี๋ยวครับเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูพรุ่งนี้ถ้าว่างก็มาคุยกันได้ครับถ้าว่างก็มาคุยกันได้ พรุ่งนี้คงขึ้นหลายรอบแหละตอนบ่ายแบบตอนเย็นนี่ขึ้นตอนเย็นกับกลางคืนนี่ขึ้นแน่นอน คือความตั้งใจจริงอ่ะจะเปิดพรุ่งนี้เนี่ยแล้วประเด็นคือวันนี้มันดันไม่ได้เลยอ่ะ ผมมาคาดการณ์ไว้ว่าวันนี้ออกสักแบบ อ่ะไม่ถึง10ก็ได้อ่ะแบบเกือบ10หรือแบบ 6-7 สปอตอะไรเงี้ยพรุ่งนี้ผมดันไหว แต่พอวันนี้มันเป็นงี้ผมก็เลยแบบไอ้เหี้ยเอ้ย <laughs> เครียดเลย ขอให้เป็นแค่วันนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเพจอื่นเขาก็เป็นน่ะ เนี่ยเพจพี่อั๋นก็เป็น เย็นนี้แมนยูโดนนำ1แล้วความจำเก่าเด้งมาเลย <laughs> ผมไม่ได้ดูเลยแต่เห็นแล้วแหละสุดท้ายชนะ 4-1 ไงมาเซียลยิงแล้วนะ แรดฟอร์ดก็ยิง เนี่ยเพจพี่อั๋นก็เป็นทุกเพจเลย ค่อยอุ่นใจแล้วเป็นทุกเพจอย่างงี้ค่อยอุ่นใจแล้ว ค่อยอุ่นใจแล้ว สุดท้ายกลับมาจบ 4-1 ได้เลยโอเคนะใช่ใช่2นัดนี่ยิงไป8ลูกเลยนะแมนยู pre-season 2นัดจัดไป8ลูกแล้ว ต้องรอดูพรุ่งนี้ครับขอให้เป็นแค่วันนี้แล้วกันเนาะ ขอให้เป็นแค่วันนี้แล้วกัน แล้วคนที่ยิงได้แบบใช่แม็กโทมิเน่อย่างงี้แรชฟอร์ดอย่างงี้มาเซียลอย่างงี้ ไทชอง ถือว่าเรียกความมั่นใจใช่ใช่ใช่ก็ผมว่า pre-season มันเอาจริงมันวัดอะไรไม่ได้ขนาดนั้นหรอกครับแต่ว่าคือถ้ามันชนะแบบนี้มันเรียกความมั่นใจให้นักเตะได้ไงแล้วก็เข้าใจระบบมากขึ้นของโค้ชใหม่อะไรอย่างเงี้ย คือชนะยังไงก็ดีครับ ถึงว่ามันจะวัดอะไรไม่ได้ทั้งหมดอะแต่มันก็ดีอะ งั้นเดี๋ยวอีกแป๊บนึงผมลงแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้ผมว่าวันนี้ดันไม่น่ารอดว่ะ อันนี้ลองมาดูเฉยๆไงว่า YouTube มันจะแบบคนไอ้นี่ไหมแต่ก็มันคงต้องดันในเฟซอะจริงๆวันนี้ถ้าเกิดเป็นวันแค่เปิดเบรกเฉยๆอะมันยังพอได้ไง แต่แบบถ้าเกิดเป็นดันเบรกงี้ไม่น่ารอดวันนี้ ใช่ครับผมไม่ใช่ครับ นั่นแหละนั่นแหละทรงดีขึ้นเยอะครับแมนยูอะ เดี๋ยวต้องลองดูเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเดือนหน้าก็เปิดฤดูกาลแล้ว อีกไม่ถึงเดือนเราก็ได้ดูบอลแล้วเนี่ยประมาณ 2-3 อาทิตย์ ประมาณ3อาทิตย์ประมาณ3อาทิตย์ ประมาณ3อาทิตย์ อ่ะงั้นไว้พรุ่งนี้มาเจอกันแล้วกันนะครับคุณโก้ยังไงขอบคุณมากคุณโก้ที่มาช่วยผมดูไลฟ์อะไรอย่างนี้ตั้งแต่ในเฟซเลย พอพี่หมากกับแรดตอนยุคโซชาแรกพอดีกันหมดใช่ใช่มาเซียลอ่ะมาเซียลกับแรดฟอร์ดนี่คือไอ้นี่เลยนะ potential สูงอ่ะผมว่าแต่แบบ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่แป๊บเดียวด้วยแหละยังไงก็ขอบคุณคุณโก้มากๆเลยที่มาช่วยกันดูนะครับผมก็ เซ็งเลยวันนี้เซ็งมากเซ็งมาก เซ็งมาก ขอให้พรุ่งนี้ไม่เป็นอะไรแล้วกันเนาะ <laughs> ขอให้วันนี้ไม่เป็นไรแล้วกัน ไว้มาเจอกันพรุ่งนี้ครับคุณโก้ถ้าไม่ว่างตอนบ่ายก็มาเจอกันตอนกลางคืน ตอนเย็นตอนคืนอะไรอย่างเงี้ย มาแน่นอนอยู่แล้วพรุ่งนี้ ดันสุดตัว คงได้ ถ้ามันช้าอย่างเงี้ยคงได้เปิดวันอาทิตย์แหละ แต่ก็ถ้าเป็นไปได้ก็พรุ่งนี้แล้วกัน พรุ่งนี้แล้วกัน พอใจไม่ทันผมก็ไม่รู้ นั่นแหละครับ ผมเลย นั่นแหละ ผมมาคิดว่าคุณโก้ไม่น่าเห็น คือปกติคุณโก้เห็นคุณโก้เข้ามาแล้วไงนึกออกไหม แต่แบบว่าอันนี้ผมขึ้นไปปุ๊บอะไม่มีใครเข้ามาเลย นั่นแหละ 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 ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับคุณโก้ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ ยังไงขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณมากเลย นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เผื่อแบบถ้าเกิดมันไม่นี่อีก เดี๋ยวผมทักไปอีกรอบนึง <laughs> อ่ะ งั้นเดี๋ยวมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ ใช่ครับต้องโผล่มา ใช่ใช่ งั้นไว้มาเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคุณโก้ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากเลยครับ ไป ไว้เจอกันครับ